นิทานเรื่อง เด็กหญิงกับปูทองคำ วันหนึ่ง แป้งเดินเล่นริมคลองหลังบ้าน เห็นปูตัวหนึ่งติดอยู่ในแอ่งน้ำตื้น เธอจึงช่วยยกปูกลับลงน้ำอย่างอ่อนโยน ทันใดนั้น ปูพูดขึ้นว่า ขอบใจเจ้าหนู ข้าไม่ใช่ปูธรรมดา แต่เป็นปูทองคำจากทะเลเวทมนต์ แป้งตกใจ แต่ยังยิ้มแล้วตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่ไม่อยากให้ใครเจ็บ ปูทองคำดีใจมาก จึงมอบเปลือกทองคำให้แป้ง พร้อมบอกว่า หากเจ้ามีใจเมตตา เปลือกนี้จะนำทางเจ้าไปสู่สิ่งดีงาม แป้งนำเปลือกไปให้ยายจันดู ยายยิ้มแล้วพูดว่า เจ้าทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เจ้าก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมา นี่คือทองคำที่มีราคามาก ปู่ได้มอบให้แก่เจ้า เพื่อเป็นการตอบแทนที่เจ้าช่วยเหลือเขาไว้ เจ้าจงทำความดีแบบนี้ต่อไปนะหลานรัก ยายกอดหลานด้วยความรัก และยิ้มอย่างมีความสุข ข้อคิด การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ คือคุณธรรมที่เปล่งประกายยิ่งกว่าทองคำ